ลงยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยดาวหมุนพอมาได้ ดาวหมุนหาเพื่อหาของกินแล้วอ๋อ <laughs> ขโมยตะกร้า <laughs> ขโมยตะกร้าพับพี่เดือนมากินแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาหมูดาวแม่แป้งพี่เดือนขึ้นรถนะคะ วันนี้วันดีด้วยวันพระหลังจากที่พ่อดาวถ่ายคลิปเมื่อวาน ที่ขึ้นรถทั้ง3เชือก แต่พ่อดาวลบทิ้งแล้วนะคะเลยไม่ได้ลงคลิปให้ FC ได้ดู คลิปมันเต็ม ก็เลยต้องลบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ วันนี้เราเตรียม เสบียงนะคะ ไว้ให้ ลูกชายเราค่อยขึ้นบ่ได้ดอกรถสูงปะนั่น เอาอีกแล้ว มายกขึ้นแน่ๆพี่ลี่ เราจะเอาอาหาร ไปไว้บนรถทั้ง3ตะกร้าเลยนะคะ ของหมูดาวของแม่แป้งของพี่เดือน เราจะเอาขึ้นไปทั้ง3เชือกเลย ตอนนี้เราหิ้ว ตะกร้ามาแล้วนะคะ โอ๊ย มาโอ๊ยไม่ได้เอาผ้าใบท่านไหนเอาผ้าใบขึ้น
อ้าวแบบนี้ไปขึ้นไปก่อนเขากินหมดก่อนดิ
ก็ให้ไม่ใช่เอาไปวางจุดใครจุดมันเขามีเชือกผูกคออยู่ นี่นะคะ เราก็จะเอาหมูดาวขึ้นไปก่อน ตามไปด้วยแม่แป้ง แล้วก็ตามไปด้วยพี่เดือน พี่หลงล่ะ พี่หลงขึ้นไม่ได้ลูกเขาไม่ให้หนูขึ้น รู้ไหมครับ อ่ะเยี่ยวแตกอีกแล้ว เอาคือว่าเอาอันนั้นขึ้นก้อน เอาดาวขึ้นก้อน โอ้เอาแม่แป้งขึ้นก่อนนะคะ นี่เรากำลังไปเอาแม่แป้งมา
เดี๋ยวแม่แป้งจะตกไปเดือน
เนี่ย แม่แป้งขึ้นแล้วก็น้องดาวใช่ไหม แล้วค่อยพี่เดือนคัดท้าย เอาขึ้นไปเฉพาะของแม่แป้งก่อนพี่เดือน โอ้ยพี่ลี่ แล้วของพี่เดือนอะเอาไว้ทีหลัง มาเลยไม่ต้องอาบน้ำครับผม ดูพี่หลงครับ พี่หลงนั่งให้กำลังใจนะครับ พี่หลงขึ้นไม่ได้ถ้า4ตัวก็โอ้ย ยังไงล่ะ เดี๋ยวโดนลูกหลงพี่เดือน ไปไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูท่าของพี่แม่แป้งขึ้นรถกันนะคะ ว่าจะสง่างามแค่ไหนเราไปดูกันเลย ไม่ใช่ว่ากินลูกพับหมดก่อนพี่เดือนกับน้องดาวนะแม่แป้ง ของดาว
ของน้องดาว เราลงไป
ไปลูก ไหนหนูจะขึ้นแบบไหนขึ้นรถน่ะ
มา ลงออกลงมา มาขึ้นมา มา
แต่แป้งขึ้นไปลูกไป
เฮ้ย
มา
ขึ้นไป
มา มา มา
ขึ้นแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ
แป้งขึ้นง่ายมาก
ปึ๊บ เราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญขึ้นก่อนนะคะ
หางเชือกหมดแล้ว
มด พี่เดือนคัดท้ายอ่ะ
มาเครื่อง
อันนี้ที่เราผูกไว้ไม่ให้เขาดิ้นนะคะผูกเฉพาะเชือกคอนะคะ
มาเจ็ดร้อย
อ้าวหมูดาวเราอยากขึ้นแล้ว นู่นนู่นปูนหางสี่แล้วเจ้าอยากขึ้นแล้วเขาขึ้นหมดแล้ว อ่ะหนูทำไมไม่กินของในตะกร้าล่ะลูก ไปเราก็จะไปเอาน้องดาวมาขึ้น ดูพระเอกเราจะขึ้นรถนะคะ
พี่ลีเอาตะขึ้นไปเลยพี่ลีเอาขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราไปแล้ว
แป้งกินบ้าง
เดี๋ยวลองให้พ่อดาวเอาไปก็ได้
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากิน ยังตื่นเต้นอยู่
จริงๆ ขนตาแม่แป้งไม่เหมือนดาว
เอ้ยเฮ้ย พี่เดือนก็โยกใหญ่อย่าขึ้นเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจร่มๆเดี๋ยวได้ขึ้นครับ หนูคัดท้ายให้แม่กับน้องนะครับหนูเป็นหนุ่มแล้ว กินแล้วแม่แป้งกล้ากินแล้วนะคะ ทีแรกยังไม่ค่อยกล้ากินนะคะยังไม่ชิน โอ้ยมีดมดูตะขอพ่อด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนเดือนเดี๋ยวก่อนลูก
มาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ หมูดาววิ่งมาแล้วครับ
โอ้รีบมากแม่
ผมรีบรถผมนะแม่แป้งขึ้นก่อนผมได้ไง โอ้โหรีบมากค่ะรีบมากค่ะ
รถก็รถผมนี่
รถผมรถผม
แม่ลีขึ้นก่อน
อันนี้มาลูกมา
รถผมครับรถผม
มาดิ
เดี๋ยวตัวนั้นกินไม่ได้เดี๋ยวจะฉกกินของพี่เดือนนี่ของหนูอยู่นี่
ลงออก ลงออกลง
ไป
เอา
พ่อต้องแบกโซ่ขึ้นไปครับ
แม่ลีเอาขึ้นไปด้วยดินี่เอาขึ้น
โอ้โหดูนะคะเชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญในการขึ้นรถเฮ้ยไม่กลัวครับผมไม่กลัว
เฮ้ยเดี๋ยว ไป เอา
ไปเจ้าเข้าไปเจ้าเข้าไปนะพี่ลี่สิออกมาบ่ได้
เออแม่ลีเข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยสู้ไปเลยปล่อยสู้ปล่อยสู้ โอ้ยตายกู ออกมา
ไอ้ลูกเทวดา มา โอ้โหสุดยอดมากครับเดี๋ยวผูกคอหมูดาวก่อนพ่อผูกคอหมูดาวก่อน ผูกเชือก
เดี๋ยวแม่ขึ้นมาถ่ายให้ FC ได้เห็นบรรยากาศตอนนี้
ห่วงกินอะไรรีบขึ้น
อ้าวแล้วพี่เดือนล่ะ เดี๋ยวตอนคุณเอาพี่เดือนขึ้นเราต้องลงใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะสองเชือกก็จะประมาณนี้นะคะยังเหลือที่บ้าง
แม่รอดมาเลยแม่รอดท้องมาเลย
ลอดท้องไปไหนครับ
รอดท้องเข้ามา
ไม่กลัวพี่เดือนมาแล้วออกไม่ได้
ไม่แม่มาถ่ายดูบรรยากาศข้างหน้าก่อน
นะคะเราแทรกไปด้วยเราแทรกไปเลยนะคะ นี่คือเราอยู่ด้านหน้า โอ้โห
เอาแบ่งให้แม่หน่อยวะ
หนูแบ่งให้แม่กินด้วย
ว่า
พี่เดือนเราต้องเอาขึ้นลายไหนลายขวาง
ก็เหมือนกันนี่แหละเสียดายถ้าพี่เดือนขยับมาอีกนิดหนึ่งครับ
ไม่คุณนะออกเหล็กผิดไง คุณต้องออกเหล็กมานี่เสานี้
ไม่ มันเป็นที่นั่งไงตรงนี้
แย่งกันใหญ่เลยค่ะแม่กับลูก ถ้าคุณเอาพี่เดือนมาเราออกไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ขึ้นได้พ่อเนี่ยขึ้นตรงนี้
แม่ขึ้นแบบ
เอาถือกล้องให้หน่อย ถือกล้องให้หน่อยเราจะได้เห็นตอนพี่เดือนขึ้นด้วยไง โอ้แม่ขึ้นมาอย่างสูงเลยแล้วตอนลงแม่จะลงยังไงเนี่ย ดาว อุ้ยหมดตะกร้าแล้ว พ่อตะกร้าลงไปด้วย แม่แป้งกับหมูดาวกินด้วยกันก็ได้เอาไปตะกร้าหนึ่ง โอ้โห
เอา เอ๊ะ
ไม่ได้เอาผ้าใบลงเนาะ
ไม่ได้เตรียมความพร้อมเลย
เย่เย่ผมได้ขึ้นกับแม่แล้วครับเยอะเยอะเยอะ แม่แป้งนี่ก็โอ้ยขึ้นปั๊บขี้ปั๊บเลยเนาะ เฮ้ยกินเต้าไม่ได้ลูกกินเต้าไม่ได้ดาวเขาไม่ให้กินเต้าบนรถดาว น้องดาวจะกินเต้าแม่แป้งแล้วค่ะนี่ หนูค้นหาอะไรลูก เจ้าแป้งค้นหาอย่างมาเบิงมือไม่อย่างอยู่นั่น
หาในกินครับ
เนี่ยคุณมาเอาไอ้นี่ลงไปก่อนผ้าใบลายๆนี่นะมันผุแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรมันเรื่องจริงเดี๋ยวค่อยเอาลง
ไม่เดินดึงลงไปนี่ก็ได้ตัว
เอา
เอาตัวลายๆน่ะลงไปอันเดียวนั่นน่ะเออนั่นแหละเออมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวดาวจะดึงไปกินเออ
ยังไม่ได้เก็บ
ยังไม่ได้ทำความสะอาดรถเลยนะคะ วันนี้วันดีวันมงคลก็เลยเอาช้างเราขึ้นก่อนเอาลงไปข้างล่างเลยไม่ต้องขึ้นมาเพราะมันผุแล้วจะได้เผาไฟ
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
คุณถือลงไปทางนั้นไม่ได้บอกหอบดีๆแล้วก็ย่างไปแม่เออ มันผุแล้วแหละพ่อไปทิ้งเลย
เก็บดูมันไม่ได้แคบ
โอเค นี่เห็นไหมมันกว้างนะ รถเรามันกว้างนะคะต้องขอขอบคุณพลัง ผลักดันของ FC นะคะเออไปหลอดทองแม่บ่ได้ได้ลูกทั้งรถดาว
ได้เป็นไงโอ้หาของกิน
โอ้หาพับพี่ลิ <laughs> พับหกพับหก
ฮะ ฮะ เดี๋ยวก็เป็นกั้นก่อนไม่ได้หรอ
เฮ้ยตกใจแม่แป้งเนี่ย
มาเลยมา มาดาว มา ใจเย็นใจเย็นลูก เดี๋ยวได้เก็บตังค์เคยกินลูก
เราจะได้เห็นบริเวณโดยรอบนะคะโดยสูงๆก็จะได้เห็นนี่ค่ะ
เอา
แต่เราจะให้ FC เห็นบริเวณโดยรอบนะคะอุ้ยสูงมากเลยน่ากลัวจังเลย เห็นน้ำด้วยนะคะโอ้วิวสวยมากเลย น้องดาวอย่าดิ้นแม่กลัวตก
ดาวมันอยู่ของกินไง
ดาวอย่าดิ้นแม่กลัวตก นะคะบริเวณโดยรอบนะคะอุ้ยสวยมากเลยวิวสวยมากเลย โอ้โหนู่นพี่บุญคองพี่บุญคองไปกับดาวไหมครับนู่นพี่บุญคองนะคะ ไปกับดาวไหม ดาวจะพาไปกินตับตับตับดาวบอก ดูแม่แป้งกับหมูดาวนะคะตัวดาวเท่ากับเปียก <laughs> แม่แป้งตัวใหญ่มาก แต่ตอนนี้พ่อกำลังจะไปเอาพี่เดือนมาขึ้นรถนะคะ แล้วตอนลงหนูจะลงยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยดาวหมุนพอมาได้ ดาวหมุนหาเพื่อหาของกินแล้วอ๋อ <laughs> ขโมยตะกร้า ขโมยตะกร้าพับพี่เดือนมากินแล้ว <laughs> ดูดู ดาว ทำไมทำแบบนี้ ดาว โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาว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 เอาไว้พี่กินน้ำ หมดแล้วพี่ลี เอามือดึงตะกร้าไปกินเลย ไม่แบ่ง มาแม่แป้งขยับมาให้พี่เดือนขึ้นด้วย โอเค นี่นะคะโอ้โหช้างลูกคอกครับ3เชือกขึ้นด้วยกันโอ้โหสุดยอดมาก
แม่ไอ้ดาวมันขึ้นมายังไง
ดาวคุณหมุนไป <laughs> พี่ลีดูหมุนหน้าไปหาพี่เดือนกินกับพี่เดือนเฉยเลย เฮ้ย
เอาเลย
ขึ้นได้นะคะขึ้นได้ทั้งครอบครัวเลย
มาเลยมา มาขึ้นมา
ไงแม่แป้ง ให้พี่เดือนขึ้นด้วยนะคะคนดี
เก่งไหมครับเก่งทั้งครอบครัวไหม
โอ้เก่งมากขึ้นรถเก่งมากครับหมูดาวก็ดูคลิปวิดีโอที่แล้วเหมือนจะกลัวรถเนาะได้ยินเสียงรถวิ่งรอบคอกเลยแต่พอเอาจริงๆผมไม่กลัวนะครับผมวิ่งขึ้นเลย
โอ้พอดีเลย เยอะเลย
แป้งไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
เดือนแป้ง แย่งกันทำไมลูกฮะ เฮ้ย
ผมจะกินหญ้าพี่เดือนบอกมาเอาตะกร้าออกซะเท่าเมดแล้วดาวสังหารมันแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ลีกำลังล้างอยู่นะคะล้างลูกพับอยู่ โอ้ยดูนะคะว่าสูงแค่ไหนนะคะขนาดมองลงไปข้างล่างนะเห็นตัวพี่ลีตัวนิดเดียว
ถอยเดือนถอย
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงสนับสนุนขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ